สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในคลิป Deck Profile นะครับผมวันนี้เป็นคลิป Deck Profile ของ clan Live Action นะครับกับสายของ Ultraman นะครับผมเป็น clan Live Action เป็นสายใหม่นะครับของ Ultraman ก็เป็นสายของ Ultra Dark Killer นะครับผมก็ถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้รีวิว ชุดการ์ดในชุดของ VLTD 01ไม่ใช่01 03นะครับ VLTD 03อาจจะเป็นเพราะว่า ผมไม่มีแผนที่จะเล่น Ultraman อยู่แล้วเนาะแต่ว่าไปเดินห้างแล้วก็ไปเจอมา2กล่องนะครับเลยจัดนะครับผม deck นี้เป็นกล่องของ VLD 03ล้วนๆเนาะเพราะว่าผมซื้อแค่2กล่องนะครับผมว่า ของก็อาจจะมีไม่ full เท่าไหร่แต่ก็พอเล่นได้นะครับผมเป็นสายของUltra Dark Killer นะครับเป็น clan collaboration กับ Vanguard นั่นเองเนาะเราผมมาดูที่อันนี้ก่อนเลยแล้วกัน Imaginary Gift นะครับผมก็เป็น gift 8ใบนะครับ ใส่ตามเกรด3เนาะ เอาไปดูที่ตัว deck นะครับตัว deck ผมขอเริ่มจาก Trigger Unit ก่อนนะครับผมก็เริ่มที่ Draw Trigger นะครับเป็น Ultraman X ครับ Draw Trigger 4ใบครับผม ต่อมาครับเป็น Heal Trigger ครับ Heal Trigger เป็น Heal Ultraman Zero Darkness นะครับผม4ใบ นะครับ Critical Trigger อีกนะครับผมเป็น Ultraman Zero นะครับแล้วก็ Critical Trigger อีกใบนะครับเป็น Ultraman Taiga Punch นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Critical Trigger ในบล็อกที่มันให้มาจะไม่ใช่ Ultraman Taiga Punch นะครับแต่ว่าจะเป็นตัวของ Dark Lugiel นะครับผมก็คือตัวนี้นั่นเองเนาะแต่ถามว่าทำไมผมถึงไม่ใส่ Dark Lugiel เป็น Critical Trigger ที่ให้มาด้วยนะเพราะว่า มันจะมีตัวที่มี skill ใน deck ที่ขอการ์ดติดชื่ออุลตร้าแมนนะครับผมก็เลยต้องใส่เป็นอุลตร้าแมนไทกะพันช์มานะครับก็ประมาณนี้ครับเป็น cri 8เนาะจริงๆ clan นี้สามารถทำ cri 16หรือว่า cri 12ได้แล้วนะครับแต่ผมไม่ทำดีกว่า เป็น cri 8 draw 2 heal 4นะครับ ตัวเริ่มครับเป็นตัวเริ่มตรงสายเลยเนาะก็เป็นตัวของ League of Darkness ครับตัวเริ่มไรจั่ว เกรด1ครับผมเกรด1ก็ใส่เป็น PG ครับเป็น PG ไรทิ้งจั่วนะครับผมเป็นอุลตร้าแมนซีโร่ดาร์กเน็ตนะครับDark Zero เอาเลย Dark Zero Flash นะครับผม4ใบนะครับเป็น PG ที่มีเทคมากกว่า PG นะครับบอกว่าเมื่อลงสนามในช่อง vanguard นะครับสามารถจั่วแล้วก็ทิ้งได้นะครับก็คือในกรณีที่ว่าเราไม่มีเกรด1ใบอื่นเนาะก็อย่างน้อยลง van ได้ perfect ride ได้นะครับ ต่อไปครับเป็นเกรด1ตัวคืนคอร์สครับผมคือในทั้ง soul แล้วก็ได้ทั้ง damage เลยอุลตร้าแมนออฟดักเน็ตครับ2ใบเนาะ skill บอกว่าเอาโซเมนเข้า soul ครับง่ายหนึ่ง dam ง่ายมากเลยครับผม ตัวต่อมาครับเป็นสุ่มหลังกล่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับคนที่เจอหรือไม่เจอเนาะถ้าผมคิดว่าถ้าไม่เจอ <coughs> มันเนี่ยก็ ใส่เป็นอุลตร้าแมนออฟ3ใบก็ได้นะครับเป็นตัวของอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ครับฟิลฟอร์สไอ้ฟอร์สฟิลนะครับผม1ใบครับ skill บอกว่าเมื่อมัน boost ครับผมถ้า power ของ vanguard คู่แข่งเนี่ยเป็น 8,000 หรือต่ำกว่าครับสามารถ soul blast 1เนาะเพื่อใน battle นั้นเนี่ยขอมือคู่แข่ง2ใบการ์ดนะครับ ก็ได้มา1ใบนะครับเพราะว่าเปิดเจอ2เปิด2กล่องได้มาใบเดียวก็ใส่ไปใบหนึ่งครับใบเดียวก็เก่งนะผมว่าไอตัวฟอร์สฟิลเนี่ย ต่อไปเป็นตัวของอุลตร้าแมนนะครับอุลตร้าแมนทุกตัวอยู่แล้วอุลตร้าแมน X Darkness นะครับผม skill บอกว่าครับเมื่อมันถูกนำเข้า soul ด้วยความสามารถของอุลตร้าแมน X หรืออุลตร้าแมน X X นะครับผมเลือก vanguard คู่แข่งหนึ่งใบครับลบ3,000เนาะแล้วก็ถ้าคุณไม่เคยทำงาน counter charge ด้วยความสามารถของมันเองเนี่ย counter charge นะครับก็เก่ง ลบพลังก็ได้ครับคืน cost ก็ได้สารพัดประโยชน์ครับผมสำหรับอุลตร้าแมน X X Darkness นะครับเอ้ยอุลตร้าแมน X Darkness นะครับ ต่อไปครับเกียร์หนึ่งใบสุดท้ายเป็นตัวของอุลตร้าแมนจีดนะครับอุลตร้าแมนจีด Darkness นะครับผม skill บอกว่าครับนำ unit เข้าสู่ soul คุณ แล้วก็เลือก vanguard คู่แข่งหนึ่งใบครับลบ5,000เนาะใช้ความสามารถของชื่อเดียวกันมันได้ once per turn นะครับก็เก่งมากนะครับ ซึ่งจริงๆก็คือเข้า soul ลบพลังไม่เสีย counter blast ไม่เสีย soul blast นะครับเติม soul ได้อีกต่างหาก4ใบเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกรด1แล้วก็ตัวเริ่มนะครับใส่ไปทั้งหมด1 2 3 4 8ใบ11ใบ12 14ใบนะครับ ต่อไปครับเราไปดูกันที่เกรด2นะครับผม เกรด2ตัวแรกนะครับเป็นตัวที่ผมภูมิใจนำเสนอเลย ตัวนี้ก็คือเอลเทลกานะครับผมเป็นน่าจะเป็นตัวร้ายในอุลตร้าแมนเนาะใครเคยดูอุลตร้าแมนคอมเมนต์ในคอมเมนต์ได้นะผมไม่เคยดูเหมือนกันเนาะ <laughs> skill บอกว่าปกติดูแต่ไรเดอร์กับเซนไตนะครับ van หรือ rear ครับผมเมื่อนี้โจมตี vanguard ถ้า power คู่แข่งเป็น 8,000 หรือน้อยกว่านะครับสามารถ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบครับแต่ถ้ามันยืนใน van เนี่ยจะได้จั่วหนึ่งเก่งนะก็คือยืน van ปุ๊บ van คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งยืน 8,000 เนาะมันจะได้จั่วแน่ๆครับคุณคือง่ายมากเป็นตัวพับมือต้นเกมก็ได้ครับยิงบอร์ดก็ได้เก่งครับผมแต่ข้อเสียข้อเดียวก็คือไม่ติดอุลตร้าแมนครับเป็นสัตว์ประหลาดเนาะ ต่อไปเป็นเกรด2นะครับ เป็นอุลตร้าแมนโทเรเกียเฟตาแฟนทัสมานะครับโทเรเกียแฟนตาไม่ใช่แฟนตาแฟนตาสมานะครับผม skill บอกว่าครับเมื่อนี้โจมตี vanguard ถ้า power vanguard คู่แข่งเนี่ยเป็น 8,000 หรือต่ำกว่าครับตัวมันเองจะบวก 5,000 เนาะแล้วก็ทิกล่างครับผมในขณะที่คู่แข่งโจมตีมันในขณะที่ตัวมันเองโจมตี vanguard คู่แข่งเนี่ยคู่แข่งจะ call normal unit จากมือมาการ์ดไม่ได้นะครับก็คือง่ายๆมันคือ Silent Tom ของไทยอุลตร้าแมนนะครับผมห้าม normal unit เนาะแถมตีบวก 5,000 ด้วยไม่ใช่เมื่อลงสนามด้วยเก่งครับ4ใบครับผม ต่อมาครับเป็นเกรด2ตัวท้ายแล้วนะครับผมเปิดได้หลังกล่องด้วยนะครับก็คือตัวของ อุลตร้าแมน X Darkness Gomora Armor นะครับเป็นร่างสุดยอด ของอุลตร้าแมน X นะครับผม แต่ว่าเป็นด้านมืดเนาะ skill บอกว่าครับเมื่อลงสนามครับผมสามารถเอา rear guard หนึ่งใบที่ติดชื่ออุลตร้าแมนเนี่ยเข้า soul ได้นะครับผมนี่ก็คือใส่ที่ผมใส่อุลตร้าแมนเกือบทั้ง deck นะครับอุลตร้าแมนเข้า soul ได้นะครับผมแล้วก็ ลบ 5,000 เนาะลบ unit หรือ vanguard ลบ vanguard คู่แข่ง 5,000 นะครับ แล้วก็ถ้าเอาอุลตร้าแมน X หรืออุลตร้าแมน X C X เข้า soul นะครับจะได้จั่วหนึ่งเนาะความสามารถของตัวเองแค่ once per turn ที่ชื่อเหมือนมันก็ใช้ได้ once per turn ครับลงมาอีกตัวนึงก็ใช้ไม่ได้แล้วเนาะเทคล่างก็บอกว่าใน turn คุณครับถ้ามีอุลตร้าแมน X หรือ SCS ใน soul นะครับผมมันจะบวก 3,000 เนาะเก่ง ค่อนข้างเก่งนะครับผมสำหรับตัวของอุลตร้าแมน X X เนาะ ต่อไปครับเป็น4ใบอุลตร้าแมนไม่ใช่อุลตร้าแมนตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดนะครับดาร์คลูกิเอลดาร์คสปาร์คนะครับมาลงสนามครับผม counter blast soul blast ครับ จั่ว1ใบเนาะ เลือก vanguard คู่แข่ง1ใบเนี่ยลบ10,000นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคู่แข่งมันเกรด3ขึ้นจะได้ cri 1นะครับผม van rear ครับว่าโจมตี vanguard นะครับผมสามารถ soul charge เนาะถ้า van คู่แข่งเป็น8,000หรือน้อยกว่าการนี้เป็นเกรด3นะครับผมแยกมาก่อน ลืมเก็บเกรด2ไปเลยนะครับเป็นเกรด3ตัวแรกนะครับผมสำหรับดาร์คลูกิเอลเนาะ ซึ่งเป็นตัว ride แรกก็ได้ ride 2ก็ดีนะครับผมเล่นได้ทั้งคู่เลยนะครับยืน van ต้นเกมท้ายเกมเก่งหมดครับแต่ขอแค่ได้ van ตลอดนะครับ deck นี้ขออย่างเดียว ตอนตัวหลักของ deck นะครับเกรด3ใบสุดท้าย เป็นตัวของอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์นะครับผมเป็นตัวหลักของ deck เลยนะครับจะ ride แรกก็ได้ครับ ride 2ก็ดีนะครับฟาร์มมือก็ได้นะครับบวกคีก็เก่งนะครับ skill บอกว่า counter blast soul blast ครับ ลงสนามมาปุ๊บได้บวก1นะครับจะจ่าย cost เนาะ แล้วก็เลือก vanguard คู่แข่ง1ใบครับผมลบ5,000เนาะจากนั้นถ้าคู่แข่งเกรด3หรือสูงกว่านะครับ คีบวก1เนาะก็คือเหมือนกันเลยคนนี้อุ้ยกอง คนนี้ครับ van คู่แข่งเกรด3สูงกว่าคีบวก1เหมือนกันคนนี้คีบวก1เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคนนี้ได้จั่วแต่ลบ10,000แทนคนนี้บวกไดนะครับ skill ล่างครับบอกว่าเมื่อมันโจมตี vanguard นะครับถ้า van คู่แข่ง8,000หรือน้อยกว่าได้ยิง rear 1ใบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ clan อุลตร้าแมนไม่ใช่ clan ไลฟ์แอคชั่นนะครับสายอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ส่วนสไตล์การเล่นก็จะเป็นการลบพลังรัวๆเลยนะเดี๋ยวผม ลองสาธิตดูแล้วกัน มันก็จะเป็น ride ที่แบบ perfect สุดนะครับตัวเรื่องก็จะเป็นคนนี้นะครับLeague of Darkness คุณ ride เกรด1ใครก็ได้นะครับแต่ทางที่ดีก็คือแนะนำ ride เป็น X นะครับ เพราะว่าเราจะได้มีอุลตร้าแมน X ใน soul text ของ อุลตร้าแมน X ร่างโกโมราอาร์เมอร์ดาร์กนะครับจะสามารถทำงานได้ง่ายนะครับ ride เป็น X Darkness ครับ เราโดนสัก1 damage อะไรก็ได้ครับสุ่มๆๆสักอันหนึ่งฟึบโดน 1 damage นะครับเพื่อมี counter blast เราจะได้มี counter blast เล่นนะครับ ride 2ครับทางที่ดี ride เป็น เอเทลกานะครับ เป็นตัวลง van ที่ดีที่สุดแล้วนะเพราะเอามือมาเอามาช่วยจั่วได้นะครับตีครับผมสมมติ van คู่แข่งยังเป็นเกรด1เนาะก็ได้จั่ว1นะครับง่ายมากเลย จะโดนสัก1 damage ครับ turn ที่2คุณ draw trigger คุณได้มือ ช่วยแล้ว turn คุณครับทีนี้ก็จั่วครับเราจะเริ่มแห่ตั้งแต่ขึ้นเกรด3นะครับผมเกรด2อาจจะคุณอาจจะเริ่มแห่ก็ได้แต่ว่า เก็บมือไว้ดีกว่านะครับคิดว่านะเพราะว่าแห่เร็วมันไม่ใช่สไตล์ของ Hand Protect นะครับ ride ครับ อุลตร้าแมนดาร์คคิลเลอร์นะผมหยิบ Imagine Skip Protect 1นะครับ deck นี้ยังต้องใช้ Protect 1อยู่นะครับเพราะว่า Protect 2มาแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้เก็บนะครับมันเป็นของ promo My Turn นะผมไม่สามารถหามาใส่ตอนนี้ได้แล้วก็ยังไม่เห็นความจำเป็นของมันนะครับผม Protect 2ก็เลยเอาหยิบ Protect 1ไปก่อนแล้วกันแต่ถ้า Protect 2มาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณเลือกเลยครับเพราะว่าอุลตร้าแมนมันสามารถที่จะเล่นบุกพลังแรงๆได้แล้วก็ป้องกันแบบสุดตัวก็ได้นะครับอุลตร้าแมน ride ครับเป็นอุลตร้าแมนไม่ใช่อุลตร้าดาร์คคิลเลอร์นะครับผม Protect เนาะ กล้องจะสั่นอย่างเดียวเนี่ย skill ครับ Counter Blast Soul Blast Counter Blast Soul Blast บวก1 drive ครับผม ลบ van คู่แข่ง5,000ครับ แต่ว่าถ้าสมมติคู่แข่งไม่ใช่เกรด3ก็ไม่ได้ cri นะครับ ไม่เป็นไร เราก็ช่วยเอาอะไรสักอย่างไปแห่ก็ได้นะครับผม ถ้าอยากจะได้ ลบพลังแบบเต็มประสิทธิภาพลงคนนี้ไหมครับ X Darknet เนาะ แล้วคุณก็อาจจะลง โกโมล่าอาร์เมอร์ครับ skill ครับลงสนามดูด X Darknet เข้า soul ครับ ปึ๊บ ลบ van คู่แข่ง5,000ครับตอนนี้ van คู่แข่งตอนนี้จะเป็นลบไป10,000นะครับผม skill ของX Darknet ที่เอาเข้า soul เมื่อกี้ครับ ลบอีก3,000ครับหงาย1 dam ถ้าสมมติคู่แข่งเป็น force พลังเหลือ0นะครับ ตอนนี้เราตีเข้าไม่ว่าเอาอะไรตีก็ตีเข้าหมดแล้วครับ เอา trigger ตีก็ยังเข้านะครับ ตอนนี้แนวโจมตีของเราประมาณนี้ครับ คุณอาจจะ call โทเลเกียไป ช่วยตีนะครับ อะไรก็ได้ครับ boost หลังได้หมดเลยนะครับ ตัว boost ก็อาจจะเป็นตัวจี๊ดที่ไปยืนรอ turn หน้าก็ได้นะครับ มันมีประโยชน์มาก อาจจะยืนตรงนี้ก็ได้ คนนี้ได้ลบ5,000ไปแล้วยืนตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้บวก5,000นะ van ตีครับ3 drive 3 drive คุณก็ drive นะครับ หนึ่งครับ สองcritical trigger ครับ critical โยนอให้ข้างที่เบาผมโยนให้ข้างนี้แล้วกัน แล้วก็สามได้อะไรก็ได้อะไรก็อันนี้คนนี้ก็ได้โอเค สามได้ครับบอร์ดโอ้ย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  บอร์ดหมดครับ <coughs> โทเลเกียตีครับ ห้าม normal guard text บอกว่าถ้า van คู่แข่ง8,000หรือต่ำกว่าครับ van ยืนศูนย์ การ์ดตีบวก5,000ครับหนึ่ง trigger ครับมันก็จะเป็น19เนาะ19บวกอีก5,000ครับผมก็เป็น24,000เนาะ van คู่แข่งยืนศูนย์ครับต้องขอการ์ดอย่างน้อย25,000นะครับซึ่ง ค่อนข้างจะเอาเรื่องครับจากปกติที่ต้องการแค่15,000ก็พอนะครับก็การ์ด25,000นะครับ Darknet X Darknet ตีครับผม เป็น9,000นะครับบวกอีก8,000เนาะก็เป็น17นะครับขอการ์ด20,000นะผมแรงนะแรงค่อนข้างแรงแรงมาก นะผมประมาณนี้ครับสำหรับ deck ของอุลตร้าแมนสายอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์นะครับผมก็ถามว่าเก่งระดับไหนก็เก่งระดับพอสู้ meta ใน V ได้นะครับแต่อาจจะต้องเติมของจากบล็อกอื่นนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เติมจากบล็อกอื่นที่มีดอ PG นะก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์อย่างนี้เท่าไหร่นะครับผมส่วนบางตัวเนี่ยก็สามารถเอาไปเล่นกับสายอื่นได้อย่างเช่นตัวของอุลตร้าแมน X Darknet Gomora Armor นะก็สามารถเอาไปเล่นกับสายของอุลตร้าแมน X ได้นะครับ ซึ่งเก่งเลยทีเดียว นะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Bilibili นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ